โอเคครับผมก็ขอสวัสดีปีใหม่กันทุกคนเลยนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม VindictusเซิฟNA นะครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมอัดอยู่นะฮะเป็นวันที่ 2 เดือนมกราคม 2564 นะครับผมคือเอาจริงๆตอนแรกกะว่าจะทำคลิปตั้งแต่ สิ้นปี 31 นะฮะแต่เผอิญว่าช่วงนั้นผมไม่อยู่ คงไม่ต้องถามนะไปไหน แล้วว่าแต่คลิปนี้เราจะมาทำอะไรดี นั่นสิ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะผมจะมาบ่นแบบเบาบางแล้วกันนะผมเกี่ยวกับ จะเรียกว่าไงดี เอาเป็นว่าคลิปนี้นะฮะผมจะมาบอกว่าเกม Vindictus ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะครับผมล่าสุดนะฮะซีรีส์คาเอลนะครับผมซึ่งผมทำคลิป 5 คลิปคลิปคาเอลเนี่ยผมทำจบไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมเลยนะธันวาปีที่แล้วแหละนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นไม่ได้แตะมายาวจนถึงตอนนี้ ใช่แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมค่อนข้างที่จะเปิดโลกของตัวเองแล้วนะครับผมหมายความว่าผมไปแม่งทุกเกมแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่ได้อยู่แค่เกมใดเกมหนึ่งแล้วนะฮะช่วงนี้แต่ถ้าถามว่าเกมวินยังเล่นอยู่ไหมขอพูดตรงๆเลยนะฮะคือมาเฉพาะช่วงที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับผมและก็ถ้าถามว่าช่วงนี้มีอะไรน่าสนใจไหมก็ขอบอกตรงๆนะฮะอีเวนต์ใหญ่ๆผมยังไม่เห็นนะครับผมแต่อีกไม่นานก็น่าจะมาแน่นอนนะฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรอตัวละครตัวหนึ่งอยู่นะครับผมที่กำลังจะมาในเซิร์ฟ NA ในเร็วๆนี้นะผมใช้คำว่าในเร็วๆนี้เพราะผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะปล่อยตัวนี้มาตอนไหนนะครับผม แล้วค่อยว่ากันนะฮะถ้าตัวนั้นมาซึ่งตอนนี้ก็ขออนุญาตไปสิงสถิตอยู่เกมอื่นก่อนแล้วกันนะครับผมไม่ต้องห่วงนะก็จะมีเกมมาว่าด้วยนี้ต่อเลยแล้วกันนะฮะก็คือปีใหม่นี้จะมีซีรีส์อะไรเพิ่มขึ้นมาไหมคำตอบคือมี1ซีรีส์1หรือ2ซีรีส์นี่แหละประมาณนั้นนะฮะนั่นก็คือ1นะ Minecraft ครับผมใช่ ขออนุญาตเล่น Minecraft หน่อยแล้วกันนะฮะช่วงนี้ความคิดสร้างสรรค์มันน้อยเสียเหลือเกินเลยจะขอหาความคิดสร้างสรรค์ให้ตัวเองสักนิดนึงนะฮะส่วนซีรีส์ที่2อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะทำดีหรือไม่ทำดี แต่ถ้าทำก็จะเป็น Story of Season แนวเกม2เกมนี้ขอบอกเลยนะฮะว่าเกมชิลทั้งนั้นเลยส่วนเกมที่3ที่จะลงก็ได้ไม่ลงก็ได้ก็จะเป็นเกมตามใจผมนะฮะใช่เกมตามใจ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ได้นะฮะไม่มีใครห้ามผมได้นะครับผมถ้าผมอยากจะทำผมก็คือทำนะฮะแล้ว เราจะทำอะไรต่อดีวะเนี่ย ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะฮะจะนั่งรออีเวนต์เหรอมันก็ยังไงยังไงอยู่นะขออนุญาตนะฮะขอส่องดูก่อนมีใครลงอะไรบ้างไหมช่วงนี้ หรือ เพลาๆไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะไปดีไหมเดี๋ยวขอเช็คของก่อนของโอเคไปช่วยเขาหน่อยแล้วกันเนอะ ไปมือใหม่ด้วย <laughs> โอเคได้เวลาแจกความ หรรษาแล้วนะฮะ หลังจากไม่ได้เล่นมานานก็ขอฟื้นฟูความจำของตัวเองสักหน่อยแล้วกันนะวันบาเฮ้ยไม่วันว่ะ เฮ้ยยัง2ขีดอยู่ แต่เขาจะไปไหมเนี่ยยิง1นัดเพื่อให้เขารู้ เวล100น่าสนใจ ทำไมเราไม่หยิบตัวอื่นมาเล่นวะ นั่นสิ ไม่เป็นไรเอาตัวหลักของเรานี่แหละนะฮะคำถามคือมันเล่นยังไงแล้วเนี่ยลืม <laughs> โอเค เดี๋ยวสิยังไม่ได้บัฟเลย ดูเหมือนว่าเขารีบใช่ไหมได้ถ้าเขารีบก็ เราก็ อาฮ่า เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะฮะ ไม่ได้ตั้งใจมุดนะฮะว่าจะ กดบัฟตั้งหาก แต่ไม่ติดไม่ใช่ว่าไม่ติดมันหน่วงปะ2บาร์อะไรมากครับผมเฮ้ย เฮ้ยยุบนั่นไงไอ้เดี๋ยว เมาส์มันเร็วไปครับเดี๋ยว ขอ2นาทีขอ2นาทีนะเมาส์เร็วไป เมาส์ความเร็ว3เลยเหรอความเร็ว3เอา2พอ มา นับใหม่นะครับนับใหม่เมื่อกี้ไม่เอานะไม่เอานะ เฮ้ยเดี๋ยว1 2 3มา ไอผมก็ลืมปิดเอฟเฟกต์อีกต่างหาก มองไม่ไอ้นี่เลย ยาก็ไม่มีอ่ะดีไม่ใช่ว่าไม่มีไม่ได้เซตมาแน่นอน จึ๊บจึ๊บ <laughs> ทำไมวะ ลนๆแล้วนะเนี่ยอ่ะขวด100มาเลยก็ได้ลูก มาเอาจริงแล้วนะฮะหรือเปล่า1 2โอเค ถ้าคุณมองไม่รู้เรื่องก็ทำใจนะครับเพราะผมก็มองไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่าไอ้บอสมันออกอะไรบ้างนะครับตอนนี้ เฮ้ย ตูม เอา stamina ขึ้นมาก่อนลูก อัดไป โอ้โห ไม่น่าห้าวเปิดเอฟเฟกต์เยอะเลยลูกเอ๋ย เป็นไงงวบครับผม เอาแล้วไงบินไหมไม่รู้บินไหมไม่รู้รู้แต่ว่าเราเหนื่อยรู้แต่ว่าเราเหนื่อย buff ก่อนลูกมา นั่นแหละ เฮ้ยเหรอ ยังจะโดนอีกเหรอยังจะโดนอีกหรือ ได้นะได้นะ เจ็บแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บนะฮะ ตุ้ม นั่นแหละสวย เข้ามาหลายคน damage จะกระจายไปนะฮะไอ้กลุ่มนี้แหละมาลงมานั่นแหละ ลูกกระสุนไปครับผม อร่อยครับผมอร่อย กินยา stamina เป็น1ขวดครับผมโอเคปั่นต่อ ไหนนะ <laughs> สังหรณ์ใจว่าผมจะต้องไอ้นี่แล้วล่ะ เหนื่อยเหนื่อย 1 2ไม่โดน ไม่โดน หลบได้ ชึบไป พักสักหน่อย พักวันละนิดจิตแจ่มใสนะฮะ เราจะจับให้เขาเลยดีไหม เดี๋ยวนะ ขอแบบยิงไม่โดนอีก ระยะไกลอีก1 2เอ้ย เอ้ย ก็ จะไม่ไหวแล้วนะ เป็นไง ล้มเองป่ะเนี่ย ล้มเองหรืออ๋อ ลีเลียจับลีเลียจับ นั่นไงไม่ทัน ไม่ใช่ว่าไม่ทันหรอกก็รู้อยู่หรอกเลยไม่กดนะฮะ โอเคสตันเหรอสตันเหรอ ได้นะ1 2ไม่รู้จับเลยแล้วกัน เรียบร้อย ตามสบายนะครับ จับให้แล้วจะทำอะไรก็รีบทำ เสร็จฮะ ขอแปลงร่างหน่อยแล้วกันนะฮะ เพื่อความอร่อย ก็ เดี๋ยวนะล้มเหรออ้าวอะ โอเคไหนๆก็ยังล้มอยู่ไม่ถึงแล้วจะล่อออกไปทำไม อยู่ไหนวะอยู่นี่ใช่ไหมมาดวลกันหน่อย เนื้อแลกเนื้อหมัดแลกหมัดนะฮะนั่นแหละกระแทกไปเลย ชึบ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  ดูไม่ออกครับผมดูไม่ออก หมายถึงผมนี่แหละก็ดูไม่ออกเหมือนกันอยู่ไหน ซึบมานี่ ไม่ตายด้วย ช่วงนี้ไม่รู้อะไรไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะเจอแสงส้มแล้วรู้สึกเฉยมากเลย แต่อย่างน้อยเราก็ได้ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับพอดีว่าคลิปนี้ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเล่นนะฮะเพียงแต่ว่าเมื่อกี้ผมเข้าไปดู Quick Battle นะฮะเลยเห็นว่าขาดคนโอเคผมก็เข้าไปเล่นด้วยหน่อยนิดนึงแค่นั้นเองนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ